บรูโน่เผยสาเหตุที่การ์นาโชไม่ยอมดีใจหลังทำประตูได้ โดยบรูโน่บอกว่าเหตุที่การ์นาโชไม่ดีใจ เพราะคิดว่าแฟนบอลบางคนไม่ศรัทธาในตัวเขาแล้ว ก่อนหน้าเกมพบกับ พี เอ โอ เค เมื่อกลางสัปดาห์ การ์นาโชเพิ่งเจอแฟนบอลหิวแสงมารอด้านนอกสนามโอลด์แทฟฟอร์ด ถ่ายคลิปตัวเขาและแซะเขาเรื่องการจ่ายบอลและการจับบอลทำให้การ์นาโชตอบกลับไปว่าทำไมไม่ลงมาเล่นเองล่ะ ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลเป็นอย่างต่อมานะเจอเลสเตอร์การ์นาโชลงมาเป็นตัวสำรองแล้วทำประตูปิดท้าย สามประตูต่อศูนย์ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ จังหวะนั้นการ์นาโชไม่แสดงอาการดีใจหลังยิงประตูได้บรูโน่ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับการ์นาโชหลังจบเกมและบอกให้เขาดีใจเพราะยังมีคนอีกมากมายชื่นชอบในตัวเขา วันนี้มันเป็นวันที่ดีนะ ผมต้องบอกอย่างนั้น เรามีนักเตะหลายคนที่เต็มไปด้วยคุณภาพ การ์นาโชยิงประตูสวยๆแต่ไม่ดีใจอย่างที่ควรเพราะเขาคิดว่าเขาเสียศรัทธาของแฟนบอลไปแล้ว ผมบอกกับเขาว่าคนที่ไม่ชอบเราย่อมมีเสมอ แต่ก็ยังมีคนอีกมากที่ชอบในตัวเขา และสนุกกับสิ่งที่เขาทำผมบอกให้เขาดีใจ มันเป็นสิ่งที่พิเศษ เขาเป็นนักเตะที่ดี เขาเป็นคนที่สร้างความแตกต่างได้ แฟนๆคือคนที่ช่วยให้เราคว้าชัยชนะ และพวกเขาก็อยากให้เราทำประตูได้ในทุกนัด แต่บางครั้งมันก็ไม่เป็นไปแบบนั้นหรอก ตัวนี้ผีเอาจริง มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจในตัวเจโอวันนี่ เควนดา วิงแบ็กดาวรุ่งจากสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามาร่วมทีม โดยมีการเริ่มสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวแล้วตอนนี้แมนเชสเตอร์อีเวนนิ่งนิวรายงานว่ายูไนเต็ดให้ความสนใจดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ โดยล่าสุดตามรายงานของมุนโดเดปอร์ติโบระบุว่าปีศาจแดงได้เริ่มดำเนินการเบื้องต้นในการพยายามคว้าตัวเขามาร่วมทีมแล้ว รายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่ของยูไนเต็ดได้ติดต่อเข้าไปยังตัวแทนของสปอร์ติ้งเกี่ยวกับข้อตกลงที่เป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับเควนดา อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องแข่งกับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อแย่งลายเซ็นของแควนด้าในซัมเมอร์หน้าแควนด้าทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับสปอร์ติ้งในฤดูกาลนี้ โดยวิงแบ็กรายนี้ทำไปแล้ว สอง ประตูและ สอง แอสซิสต์รวมไปถึงแอสซิสต์ในอีกหนึ่งครั้งในเกมที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ ประตูต่อหนึ่งในศึกแชมเปี้ยนลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอโมริมพร้อมคุยกับรุดฟานในวันจันทร์นี้รูเบนอโมริมกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมพูดคุยอย่างเป็นทางการกับรุดฟานนิตลอยในวันจันทร์นี้เกี่ยวกับอนาคตของเขากุนซือชาวโปรตุเกสลงคุมเกมนัดสุดท้ายของเขาในฐานะโค้ชสปอร์ติ้งลิสบอนไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังพาทีมพลิกเอาชนะบลากาไปได้ สี่ ประตูต่อสองและในตอนนี้เตรียมที่จะเดินทางไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วงานลำดับแรกของเขากับสโมสรคือการจัดตั้งทีมงานสตาฟของเขารวมไปถึงถกอนาคตของรุดฟานนิตลอยที่จำเป็นต้องได้รับการระบุสถานะโดยที่ตำนานของสโมสรรายนี้ชัดเจนว่าต้องการอยู่ร่วมงานต่อและพร้อมยอมรับในการตัดสินใจของอาโมริมตอนนี้อาโมริมได้ออกมายกย่องผลงานของรุดฟานนิตลอยว่าทำให้แมนยูไนเต็ดพัฒนาขึ้นก่อนที่เขาจะมาถึงและเชื่อว่าสถานการณ์จะชัดเจนขึ้นเมื่อทั้งคู่พูดคุยกันในวันจันทร์นี้เมื่อพูดถึงตำแหน่งของรุดฟานนิตลอยอาโมริมกล่าวเสริมกับผู้สื่อข่าวว่าเกี่ยวกับรุดฟานเขาทำผลงานได้ดีมากผมต้องคุยกับเขาในวันจันทร์นี้และผมจะอธิบายทุกอย่างผมชัดเจนมากและผมจะบอกคุณเช่นนั้นเรามารอจนถึงวันพรุ่งนี้กันเถอะแล้วพวกคุณก็จะได้รู้ อาโมริมกล่าวหนักแน่นพร้อมรับความท้าทายใหม่แล้ว รูเบน อโมริมกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศชัดเจนพร้อมรับความท้าทายใหม่ แม้รู้ดีว่าจะเป็นภารกิจที่ยากที่สุดในชีวิตของเขา โดยอาโมริมกล่าวเพิ่มเติมว่า ผมไม่ได้ประมาทผมรู้ดีว่ามันยากลำบากมาก มันยากลำบากจริงๆ ตอนนี้ผมยังสงบนิ่ง ผมสามารถโฟกัสไปยังงานใหม่ได้ และผมกำลังตั้งตารอเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ ผมรู้ว่าการทำทีมฟุตบอลในแนวทางเดียวกันกับที่นี่มันเป็นเรื่องที่ยาก แต่ผมก็พร้อมรับความกดดันที่แตกต่างออกไป มันคือการผจญภัยที่แสนวิเศษ ผมขอโทษสำหรับการตัดสินใจแบบนี้กลางฤดูกาล แต่ผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วในเส้นทางอาชีพของผม